ก็สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูต้อมนะครับกับสาระดีๆในวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับเราจะอยู่ที่จำนวนเชิงซ้อนนะครับหลายๆโรงเรียนก็จะจะเรียนกันในม ห้า เนาะ ทีนี้หัวข้อย่อยของวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของรูปเชิงขั้วของจำนวนเชิงซ้อนนะครับหรือภาษาอังกฤษของเขาก็คือ polar form ทีนี้ เราลองมาดูรายละเอียดของเขากันนะครับถ้าสมมุติว่า ครูมีจำนวนเชิงซ้อนนะครับ z เท่ากับ a บวก bi ตรงนี้ถ้านักเรียนดูในหนังสือสสวทเขาจะใช้เป็น x กับ y นะครับแต่ครูเห็นว่าเราเรียนเป็น a บวก bi มาตลอดดังนั้นครูจะใช้เป็น a กับ b นะครับ โดยที่ z เนี่ยเป็นจำนวนเชิงซ้อนที่ไม่ได้เป็นศูนย์นะครับ แล้วจากหัวข้อที่แล้วเราพบว่าเราสามารถนำ z เนี่ยไปพลอตลงในกราฟได้ถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นคู่อันดับ ทีนี้พอครูเอา z ลงไปพลอตอยู่ในคู่อันดับไปพลอตในกราฟแล้วนะครับครูก็ลากเวกเตอร์ขึ้นมาเห็นไหมครับจากรูปดังรูปข้างต้นนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีนักเรียนจะเห็นว่าอันนี้จากจุด origin ไปยังจุด z นะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ จากความรู้ในหัวข้อที่แล้วก็คือค่าสมบูรณ์ของ z นะครับเราจะเรียกว่าเป็นค่า r นั่นเอง ทีนี้ถามว่าทำไมมันเป็น r เพราะว่ามันเกิดจากการที่จากแกน x เราทำการกวาดขึ้นไปด้วยมุมเซตาเห็นไหมครับเกิดมุมเซตาขึ้นมา แล้วตรงเนี้ยถ้าเราดูเป็นรูปสามเหลี่ยมเราก็จะพบว่าตรงเนี้ย มีระยะเท่ากับ a แล้วตรงเนี้ยก็มีระยะเท่ากับ b เห็นไหมครับถ้าเราจำได้ก็คือแกน x ก็คือแกนของส่วนจริงแกน y ก็คือแกนของส่วนจินตภาพจากหัวข้อที่แล้ว ตรงนี้นะครับเราก็สามารถหาค่า r ได้จาก r เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วเนาะว่าคือค่าสมบูรณ์ ดังนั้นค่า r มันก็เป็นไงครับก็คือค่าสมบูรณ์ของ z เท่ากับรากที่สองแล้วก็ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง แล้วในส่วนของเซตา เซตาตรงเนี้ย เรารู้ a กับรู้ b ใช่ไหมครับมันสัมพันธ์กันยังไงอะลูก มันก็คืออะไรนั่นเองถ้าเราดู มันคือ tan เซตาใช่ไหม tan ก็คือข้ามชิดก็ข้ามชิดก็เป็น b ส่วน a โดยที่ a ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับจากนิยามของ tan ทีนี้ถ้าครูจะหาค่า a กับค่า b ออกมาครูจะหายังไงล่ะ ตรงนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากถูกปะ ตรงเนี้ยค่า a ของเรา ถ้าครูนำ r ไปคูณกับ cos theta ครูก็จะได้ a ออกมา ที่มามันมาจากอะไรอะ cos theta cos คืออะไรลูก ชิดฉากใช่ป่ะ ชิดก็คือ a ฉากก็คืออะไร ก็คือ r ครูย้าย r ไปถูกไหม ก็ได้ a เท่ากับ r คูณ cos theta ในทำนองเดียวกันนะครับ b ของเรา b ก็จะเท่ากับ r sin theta ก็พิสูจน์เหมือนกับ cos เมื่อกี้เลยเนาะ จากนั้นนะครับเราก็จะได้ข้อสรุปว่าจำนวนเชิงซ้อน z เนี่ย ถ้าเราจะเขียนในรูปเชิงขั้ว เราจะเขียนได้ว่า z เท่ากับ r ไปคูณอยู่กับ cos theta บวก i sin theta หรือเรียกย่อๆว่า r sin theta โอเคนะครับ ตรงนี้อันนี้ก็คือเขียนย่อๆเพราะว่ามุมเซตาตรงนี้ต้องเป็นมุมเดียวกันอยู่แล้ว โอเคไหมครับ อันนี้ c ก็คือ cos s ก็คือ sin ส่วน i ก็คือให้รู้ว่ามันเป็นส่วนจินตภาพ เราจะเรียกรูปนี้ว่าเป็นรูปเชิงขั้วหรือ polar form และเซตาเราจะเรียกว่าเป็น argument ของ z ทีเนี้ยอย่างที่เราเรียนไปแล้วตอนตรีโกณมิติถูกไหมลูก คือพอเราวาดวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ย มันก็สามารถวนได้หลายรอบถูกปะมันจะกลับมาที่จุดเดิม เราก็เลยได้ว่าถ้าครูเอาเซตาไปบวก สอง เค พายสำหรับทุกจำนวนเต็ม k นะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็น argument ของ z ด้วย เพราะว่า สอง เค พายเนี่ยมันก็คืออะไรจำนวนรอบนั่นเอง แต่มุมยังเป็นมุมอะไรอยู่ มุมเซตาอยู่ โอเคไหมครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีการใช้ความรู้ทางจากเรื่องเวกเตอร์ แล้วก็ความรู้จากเรื่องของตรีโกณมิติมาใช้ ดังนั้นตรงนี้ก็บางคนอาจจะต้องกลับไปทบทวนตรีโกณมิตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าจงเขียนจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้ในรูปเชิงขั้ว เวลาเราทำนะครับ เราก็หา r ก่อนนะครูก็หา r นะครับ ข้อแรกครูจะทวนสูตรให้ก่อนเนาะ r เท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองแล้วก็ถอดรากที่สองโอเคไหมครับ เราก็จะได้เป็น นี้ก็ a ของเราคือ รูทหกนะครับ b ของเราคือ รูทสอง ก็ได้เป็น รูทหกยกกำลังสองบวกกับ รูทสองยกกำลังสอง ก็ได้เท่าไหร่อ่ะหกบวกสองได้แปดใช่ไหมแปดถอดรูทก็เป็นสองรูทสองต่อมานะครับ tan theta อ่ะ tan theta tan theta ก็คือเท่ากับอะไร b ส่วน a ก็ได้เป็นอะไรครับ b ก็คือ รูทสอง a ก็คือ รูทหก แทนเซตานะครับ ก็เป็นอะไร หนึ่งส่วนรูทสาม จากนั้นนะครับ เราก็ได้ว่าเซตาเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง แทนอะไรได้หนึ่งส่วนรูทสามครับ ก็คือแทนสามสิบองศา หรือเราจะใช้พายส่วนหกก็ได้ โอเคไหมครับ แล้วแต่ ก็ถ้าเป็น choice เราก็ดูใน choice เนาะ ว่า choice เขาให้เป็นมุมแบบอยู่ในรูปพายหรืออยู่ในรูปองศาให้เรา จากนั้นนะครับ ดังนั้น z ของเราในรูปเชิงขั้วนะครับ ก็จะเป็นอะไร สองรูทสอง แล้วก็เป็น cos สามสิบองศานะครับ บวกกับ i sin สามสิบองศา หรือ สองรูทสอง ซิส สามสิบองศา ต่อมาข้อสองนะครับ ข้อสอง ลบหนึ่งบวก i นะครับครูก็หา r ก่อน r ของเราอย่างที่บอกนะลูก อันนี้ครูจะไม่ได้ทวนสูตรแล้วนะ ก็จะเป็นลบหนึ่งยกกำลังสองนะครับ บวกกับหนึ่งยกกำลังสอง แล้วก็ถอดรูท อันนี้ได้รูทสอง ต่อมาแทนเซตาก็เป็นอะไรอ่ะ เป็นหนึ่งส่วนด้วยลบหนึ่ง แทนเซตาได้ลบหนึ่ง มุมอะไรอ่ะ ที่ให้ค่าแทนออกมาเป็นลบหนึ่ง นักเรียนจะพบว่าหุ้ยครูคะ การที่แทนมันเป็นลบหนึ่งเนี่ย มันเป็นไปได้สองกรณีถูกไหมคะ เพราะว่ามันอาจจะตกที่ quadrant ที่สองก็ได้ หรือ quadrant ที่สี่ก็ได้ ทีนี้วิธีสังเกตนะลูกว่ามันตก quadrant ไหน ให้เราย้อนกลับไปดูตัวโจทย์ตรงนี้ เราให้เราใส่ไว้เลยตรงนี้ ตรงนี้เป็นตัวแทนของ cos ใช่ไหม แสดงว่า cos เป็นลบ ตัวนี้เป็นตัวแทนของไซน์แสดงว่าไซน์เป็นบวก cos เป็นลบ แต่ไซน์เป็นบวกอ่ะ ก็ตก quadrant ไหน แสดงว่าเซตาของเราต้องตก quadrant อะไร quadrant สอง เห็นไหมครับ ไซน์เป็น cos เป็นลบ ไซน์เป็นบวก ดังนั้นเราก็รู้เลยอ่ะเซตาก็จะเท่ากับไหนใช้เป็นองศาก็ได้นะ หรือพายอ่ะข้อนี้กว่าจะเป็นพายมันก็คืออะไร พายลบพายส่วนสี่เนาะดังนั้นนะครับ z ของเรานะครับ ก็จะได้เป็นรูทสองคูณอยู่กับ cos สามพายส่วนสี่บวก i sin สามพายส่วนสี่หรือเป็นรูปคิสนะครับ ก็เป็นรูปหรือรูปย่อนะครับ รูทสองคิสสามพายส่วนสี่ ข้อสามนะครับ ถ้าเราดูที่ ดูที่เครื่องหมายก่อนเนาะ cos เป็นลบ ไซน์เป็นลบ แสดงว่า quadrant นั่นแหละ quadrant ที่สาม ค่า r ของเรานะครับ ก็จะได้เป็นลบสามยกกำลังสองบวกกับลบสามรูทสามยกกำลังสอง ก็ได้เท่าไหร่อ่ะ เก้าบวกกับยี่สิบเจ็ด สามหกเนาะ ก็คือเท่าไหร่หก ต่อมาแทนเซตานะครับ แทนเซตาก็เป็นอะไร ลบสามรูทสามส่วนด้วยลบสาม อันนี้ตัดได้เนาะ ตรงนี้เราจะได้แทนเซตาเป็นรูทสาม ตรงนี้อย่าให้เขาหลอกเราเนาะ เราได้ค่าแทนออกมาเป็นบวก แต่เราจะตอบว่าเฮ้ยต้องเป็น quadrant หนึ่งไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราไปดูเนี่ย เราเช็คไว้แล้วว่าเซตาเราต้องตก quadrant สาม โอเคไหมครับ ดังนั้นเซตาของเราก็จะเป็นอะไรอะ พายบวกรูทสามเนาะ ก็เป็นพาย ก็คือมุมหกสิบใช่ไหมครับ ก็บวกพายส่วนสาม ตก quadrant สามครับ ดังนั้น z ของเรานะครับ ก็จะได้เป็นหกคูณกับ cos สี่พายส่วนสามโอ้ย บวกกับ i sin สี่พายส่วนสามนะครับ หรือหกทิศสี่พายส่วนสามเห็นไหมครับ หลักการน่าจะไม่มีอะไรมากเนาะ แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องการพิจารณา quadrant ของมุมด้วย ว่ามุมเซตาจะไปอยู่ใน quadrant ไหน ข้อสี่นะครับ เรามาพิจารณาหนึ่งส่วนสองลบด้วยรูทสามส่วนสอง i นะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่า cos เป็นบวกใช่ไหมครับ แต่ว่าไซน์เป็นลบ แสดงว่าเซตาของเราจะตก quadrant ไหน ตก quadrant สี่ เห็นไหมครับ อ่ะ เราก็มาหาค่า r เลย ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ยกกำลังสองบวกกับลบรูทสามส่วนสองแล้วก็ยกกำลังสอง ได้เท่าไหร่อ่ะ อ่ะ ก็ได้เป็นรูทสองเนาะ ต่อมานะครับ tan เซตาก็เป็นอะไร ลบรูทสามส่วนสองหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองแสดงว่า tan เซตาก็เป็นเท่าไหร่นั่นเอง ก็ได้ลบรูทสามเซตาอ่ะตก quadrant อะไร เขียนไว้แล้ว ตก quadrant สี่นะครับ ก็เป็นอะไร สองพายลบพายส่วนสามเนาะหกสิบองศานะครับ ลบรูทสามดังนั้น z ของเราก็เป็นอะไรครับ รูทสองคูณกับ cos ห้าพายส่วนสามบวก i sin ห้าพายส่วนสามข้อห้านะครับ ตรงนี้ z เป็นลบห้าใช่ไหมครับ ตรงนี้ครูจะยังไม่พิจารณามุมนะ เดี๋ยวเราจะพอเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเพราะอะไร ค่า r ของเรานะครับ ก็เป็นอะไร รากที่สองของลบห้ายกกำลังสองก็ได้ห้าเห็นไหมครับ ต่อมา tan เซตานักเรียนจะสังเกตเห็นว่าส่วนจินตภาพสัมประสิทธิ์มันเหมือนเป็นศูนย์เนาะใช่ไหม ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ส่วนด้วยลบห้าเซตาของนักเรียนน่าจะเป็นมุมอะไร คือตอนนี้เราได้ว่า tan เซตามันเป็นศูนย์ถูกไหมเซตาของนักเรียนก็เลยเป็นอะไรครับ เราจะพบว่าการที่ tan มันเป็นศูนย์เนี่ย มันเป็นไปได้กี่กรณี สองกรณีเนาะ คืออาจจะเป็นมุมศูนย์องศาก็ได้ หรือมุมหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้ ทีนี้เราพอเราไปดูส่วนจริง ส่วนจริงค่ามันเป็นลบ แสดงว่าค่า x เนี่ยไม่ใช่ค่าบวกแต่เป็นค่าลบอะแสดงว่าจะใช้มุมศูนย์องศาได้ไหม ไม่ได้ ถูกไหมครับ เพราะว่านี่ไงอะถ้าดูจากกราฟ ค่าลบมันอยู่ฝั่งเนี่ย อันนี้คือค่าบวก แสดงว่า tan มันน่าจะอยู่ตรงนี้ ก็เลยเป็นเท่าไหร่เลย เป็นพาย โอเคป่ะ ไม่ใช่ศูนย์องศานะครับ ดังนั้น z ของเรานะครับ ก็จะเป็นห้าคูณกับอะไร cos พายบวก i sin บวก i พายต่อมาข้อหกนะครับ อ่ะเมื่อกี้ข้อห้ามีแต่ส่วนจริง ข้อหกก็มีแต่ส่วนจินตภาพ r ของเราก็เป็นอะไร รูทหกยกกำลังสองก็ได้หก ต่อมา tan เซตา แทนเซตาก็เป็นอะไรครับ หกส่วนศูนย์ เราพบว่าแทนเซตาเป็นไงครับ หาค่าไม่ได้ เออ การที่แทนเซตาหาค่าไม่ได้เรารู้ว่ามีสองมุมใช่ป่ะ คือมุมพายส่วนสองกับสามพายส่วนสอง เราจะเลือกอันไหนอะ เราก็ไปย้อนดู เฮ้ย ส่วนจินตภาพเราเป็นค่าบวกนะเว้ย ถ้าเราใช้สามพายส่วนสองมันให้ค่าลบใช่ไหมครับ ดังนั้นตรงนี้เราก็เลยได้ว่าเซตาก็เลยเท่ากับพายส่วนสอง ดังนั้นนะครับ z ของเราก็กลายเป็นหกแล้วก็ cos พายส่วนสองบวก i sin พายส่วนสองโอเคไหมครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างถัดไปกันนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ จงเขียนจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วต่อไปนี้ให้อยู่ในรูป a บวก bi เมื่อกี้เราเปลี่ยน a บวก bi เป็นเชิงขั้วใช่ไหม อันนี้เราเปลี่ยนกลับ เปลี่ยนจากเชิงขั้วกลับมาอยู่ในรูปของ a บวก bi อันนี้เราก็ทำตรงๆไปเลย อ่ะ cos พายส่วนสามก็มีค่าเท่าไหร่ล่ะ มุมหกสิบใช่ไหม หนึ่งส่วนสองบวก รูทสามส่วนสอง i คูณหกเข้าไป โอเคไหมครับ ก็เป็นอะไร สามบวก สามรูทสาม i แค่นี้เอง เห็นปะ ไม่น่ายากหรอก ก็คือแทนมุมกลับอะข้อสอง นี่ก็เป็นแปดแล้วข้างในเป็นอะไร คอสสามพายส่วนสี่ สามพายส่วนสี่ตกคอลันนั่นแหละ คอลันสองใช่ไหมครับ ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ ลบรูทสองส่วนสอง โอเคปะ บวกรูทสองส่วนสอง i ก็ตกคอลันสองเนาะ ค่าคอสเป็นลบ ค่าไซน์เป็นบวก เห็นนะครับ จากนั้นก็คูณแปดเข้าไปนะครับ เป็นลบสี่รูทสองบวกสี่รูทสอง i ต่อมา ข้อสามนะครับ ข้อสามเราก็ได้เป็นอะไร สิบอ่ะ คอสสามร้อยสามสิบตกคอลันอะไรลูก คอสแลนสี่ใช่ไหมครับอ่ะมันคืออะไรอ่ะสามร้อยสามสิบก็คือมาจากหกสิบลงมาเท่าไหร่ ลงมาสามสิบองศาใช่ไหมครับ ก็ใช้คอสสามสิบองศาเนาะ ก็เป็นลบ โอ้เป็นรูทสามส่วนสองนะครับ แล้วก็ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง i เราก็ได้เป็นอะไร ห้ารูทสามลบห้า i เห็นไหมไม่น่ายากเนาะแต่ว่าเราต้องจำมุมจากตรีโกณมิติให้แม่นนะลูก ต่อมาข้อสี่ อ่ะข้อสี่พายส่วนสิบสอง พายส่วนสิบสองก็คืออะไรนั่นเองอ่ะ สิบห้าองศาใช่ไหม เออ แล้วเราจะหายังไงดีล่ะ เราก็ไปใช้สูตร คือถ้าถ้าเราจำได้ก็ดีเนาะว่า cos สิบห้าองศากับไซน์สิบห้าองศามีค่าเท่าไหร่ แต่ถ้าเราจำไม่ได้เราก็ลองแทนดูก็ได้อ่ะ ครูก็ใช้อันนี้ก็ได้ cos สิบห้าองศานะครับ มันก็คืออะไร cos สี่สิบห้าองศาลบสามสิบองศาใช่ปะ มันก็เป็นอะไรครับ cos สี่สิบห้า cos สามสิบ บวกไซน์ สี่สิบห้า ไซน์สามสิบ อ่ะ cos สี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่ครับ รูทสองส่วนสอง cos สามสิบก็คือรูทสามส่วนสอง ไซน์ก็เป็นอะไรครับ ไซน์สี่สิบห้าก็รูทสองส่วนสอง ไซน์สามสิบก็คือหนึ่งส่วนสอง เราก็จะได้อะไรออกมา รูทหกบวกรูทสอง ส่วนสี่ ทีนี้ไซน์ไปลองหาเองเนาะ ไซน์สิบห้าองศานะครับ มันจะได้รูทหกลบด้วยรูทสองแล้วก็ส่วนด้วยสี่ โอเคปะ ตรงนี้นะครับเราก็จะได้เป็นสี่รูทสองนะครับ คูณอยู่กับอะไร รูทหกบวกรูทสอง ส่วนสี่ บวกกับ รูทหกลบรูทสองส่วนสี่ i พอครูคูณเข้าไปแล้วครูจะได้อะไรออกมาครับ ก็จะได้เป็น สอง รูทสามบวกสอง แล้วก็บวกกับ สองรูทสามลบสอง อันนี้ก็จะมี i ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือส่วนจริงเนาะ อันนี้ส่วนจินตภาพ ข้อห้านะครับ ข้อห้า อันนี้น่าจะตก quadrant แหละ ตก quadrant สาม ถูกปะ ตก quadrant สามเนาะ ห้าพายส่วนหกนะครับ ก็ได้เป็นอะไรอะ quadrant สาม cos ก็เป็นลบเนาะ ห้าพายส่วนหกก็มุมสามสิบ ก็ลบรูทสามส่วนสอง แล้วก็ลบเศษหนึ่งส่วนสอง i เราก็ได้อะไรออกมา ลบสามรูทสามส่วนสอง แล้วก็ลบสามส่วนสอง i ข้อหก อ่ะ ข้อนี้ก็มีลูกเล่นน่าสนใจอย่างหนึ่งเหมือนกัน นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตรงเนี้ย เฮ้ย แม่งกวนตีเราเนาะให้ arctan มา อ่ะ เราก็ ไปใช้ความรู้เรื่องสามเหลี่ยมช่วยเราก่อนสิ อ่ะ ถ้าครูบอกว่า arctan คือมุม A เนาะ อ่ะ อันนี้คือมุม A tan คืออะไรครับ ข้ามชิดใช่ไหม ข้ามชิดก็เป็นสอง แล้วก็เป็นหนึ่ง ถูกไหมครับ ข้ามชิด หาด้านตรงข้ามมุมฉากได้ไหมอ่ะ ด้านตรงข้ามมุมฉากก็เป็นอะไร รูทสองยกกำลังสองบวกหนึ่งยกกำลังสอง ก็คือรูทห้า ดังนั้นเราก็ได้ว่า sin A เป็นเท่าไหร่ sin A ก็คือสองส่วนรูทห้า cos A ก็เป็นเท่าไหร่ครับ เศษหนึ่งส่วนรูทห้า กลับมาที่ข้อนี้เราก็เป็นสองรูทห้านะครับ cos A ถูกไหม เพราะว่าอันนี้ก็อันนี้ก็เป็น A เหมือนกันเนาะ นี่ไงเป็น A เหมือนกัน cos A ก็เป็นหนึ่งส่วนรูทห้า บวกกับ sin A ก็คือสองส่วนรูทห้า i คูณสองรูทห้าเข้าไปนะครับ ก็เป็นสองบวกสี่ i ไหมก็เป็นลูกเล่นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะไปดูทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องกับจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วกันต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ